สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมมาตรแก้วล้วนเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มศว.และเป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อชุมชนนะครับ เตาเผาถ่านและผลิตน้ำส้มควันไม้เพื่อชุมชนจริงๆก็มีที่มาจากความต้องการของชุมชนจากปัญหาวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยนะครับใส่ลงไปในเตาผลิตถ่านและน้ำส้มควันไม้เราก็จะใช้เวลาในการเผาประมาณ 3-5 ชั่วโมงก็จะได้ถ่านที่มีคุณภาพดีและได้ผลพลอยได้เป็นน้ำส้มควันไม้แหล่งความร้อนป้อนให้กับเตาเผาถ่านจะต้องมีอุณหภูมิสูงแล้วก็จะต้องมีการเผาที่ค่อนข้างสมบูรณ์น้ำส้มควันไม้นะครับจริงๆมันก็คือแก๊สนะครับจากกระบวนการเผาถ่านซึ่งมันก็คือมลภาวะจากกระบวนการเผาถ่านนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการบริหารจัดการที่ดีก็คือเรามีเครื่องควบแน่นแล้วก็สามารถที่จะดักจับตัวสารที่ควบแน่นได้ซึ่งเราก็เอามาเป็นผลพลอยได้ก็คือน้ำส้มควันไม้ส่วนแก๊สที่เหลือก็จะวนกลับไปเผานะครับเพื่อเป็นแหล่งความร้อนให้กับกระบวนการเผาถ่าน ในส่วนของเตาเผาถ่านนะครับที่เราออกแบบและสร้างขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็จะมีการขยายขนาดมีความคุ้มค่าแล้วก็เอาไปให้กับวิสาหกิจชุมชนได้ใช้ซึ่งชุมชนแรกเนี่ยนะครับก็จะไปติดตั้งที่ชุมชนตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแต่ในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะส่งวัตถุดิบเนี่ยนะครับไปให้กับวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนครนายกพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับสบู่ชาโคหรือพวกน้ำส้มควันไม้ชุมชนนะครับ เตาเผาถ่านและผลิตน้ำส้มควันไม้ตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ให้กับชุมชนนะครับเพราะว่าชุมชนในจังหวัดนครนายกเนี่ยหลายชุมชนให้ความสนใจในตัวนวัตกรรมเตาเผาถ่านและผลิตน้ำส้มควันไม้ซึ่งเร็วๆนี้เราก็จะไปติดตั้งเตาขนาด600 ลิตรให้กับชุมชน ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งเมื่อเขามีเตาเผาถ่านและผลิตน้ำส้มควันไม้ไปใช้เนี่ยนะครับเขาก็จะลดการเผาทำลายวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเขาก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นถ่านและน้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้นะครับในชุมชนในวิสาหกิจชุมชนและสามารถที่จะจัดจำหน่ายได้ด้วย เตาเผาถ่านและผลิตน้ำส้มควันไม้ทางมหาวิทยาลัยพัฒนาขึ้นข้อดีนะครับตรงที่มันลดการปลดปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมแตกต่างจากเตาที่ชุมชนทั่วไปใช้ซึ่งเขาจะได้ผลิตภัณฑ์แค่ถ่านส่วนสารระเหยต่างๆมันจะถูกปลดปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมนะครับก็จะไปรบกวนเพื่อนบ้านต่างๆส่วนเตาที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับสารระเหยเนี่ยเราจะถูกควบแน่นกลับมากลายเป็นน้ำส้มควันไม้เตาที่เราออกแบบเนี่ยนะครับจะได้น้ำส้มควันไม้สูงถึง 50% ส่วนแก๊สที่ควบแน่นไม่ได้คือแก๊สเชื้อเพลิงเราก็เอากลับมาเผาเป็นแหล่งพลังงานให้กับเตาเผาถ่านเตาตัวนี้นะครับมันก็จะส่งผลให้เกิดมลพิษต่ำการนำแก๊สที่ควบแน่นไม่ได้จากกระบวนการเผาถ่านเผาไหม้เป็นแหล่งความร้อน ให้กับเตาเผาถ่านเนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิในการเผาถ่านเนี่ยสูงทำให้ได้ถ่านที่มีคุณภาพดี ท่านที่สนใจในเตาผลิตถ่านและน้ำส้มควันไม้รวมถึงผลิตภัณฑ์ถ่านและผลิตภัณฑ์น้ำส้มควันไม้ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับนักวิจัยนะครับที่สนใจทำงานวิจัยทางด้านพลังงานจากชีวมวลนะครับเราก็สามารถมาร่วมมือกันได้ถ้าเกิดว่ากำลังทำอยู่ก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับจริงๆแล้วชุมชนเนี่ยนะครับยังมีปัญหาอีกหลากหลายด้านนะครับถ้าเกิดว่าพวกเรานักวิจัยมาช่วยกันนะครับ พัฒนานวัตกรรมเพื่อชุมชนก็จะสามารถยกระดับเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมให้ชุมชนนะครับน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ